สวัสดีครับ จากที่คาดกันว่าสัปดาห์นี้เราน่าจะได้เห็น iOS สิบหกจุดห้า อาร์ ซี หรือ Beta สุดท้าย แต่ Apple ก็ส่ง iOS สิบหกจุดห้า Beta สี่ มาให้อัปเดตกันก่อนครับ มาลุ้นกันว่า Beta หน้าจะสุดท้ายหรือยัง สำหรับตัวเต็มถ้าไม่เลื่อน น่าจะมาภายในเดือนนี้แล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดห้า Beta สี่ มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ชวนอัปเดตแค่ไหน ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS สิบหกจุดห้า เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดห้า Beta สาม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วจะแตกต่างกันแค่ไหน จะดีขึ้นหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดห้า Beta สี่ บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากความเร็วเราไปดูกันต่อครับ ว่าแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดห้า Beta สี่ ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สาม ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห หกเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้า Beta สี่ บน iPhone สิบสี่ Pro Max นี้ ความเร็วไม่ต่างกันมาก ส่วนแบตเตอรี่ประหยัดขึ้นนิดๆ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันว่า Beta สุดท้ายหรือ อาร์ ซี จะมาหรือไม่ มาเมื่อไหร่เรามาทดสอบกันต่อครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ